ส่วนเรื่องนี้ยังไม่จบครับ แล้วก็ต้องตามให้เจอตัวนะฮะ เป็นกรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาหนีตายกลางดึกครับ เพราะว่าถูกผู้ชายอีกคนหนึ่งขับรถมาหลังจากนั้นลงมาจากรถพร้อมกับปืน พูดจาหาเรื่องดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ภาพวงจรปิดนะฮะคุณผู้ชม นายขวัญชัยอายุ สามสิบ ปีเป็นคนร้อยเอ็ดครับ เอามาร้องเรียนขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะว่าอะไร เขาถูกผู้ชายคนหนึ่งลักษณะคือหัวเกรียนๆนะฮะ เดินเนี่ยขาไม่ปกติด้วย เหมือนกับขาพิการขาเป๋อะ
อ่า
ขับรถ Fortuner ไล่ตามเขาแล้วใช้ปืนไล่ยิง เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เลยครับ นี่ฮะ รถผู้เสียหายและนั่นคือผู้ก่อเหตุตามภาพวงจรปิดที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ จนเขาต้องหนีตายเข้าไปซ่อนในบ้านพัก ตัวเข้าไปหลบในบ้านแล้วนะครับ นี่มาแล้วมาแล้วรถผู้ก่อเหตุมาแล้ว
อืม อืมอืม
จอดเสร็จปั๊บเปิดประตูลงมา
อืม
ถามเลย ขออภัยนะฮะ พี่ๆคุณผู้ชม
อืม
มึงเก๋านักเหรอ
อืม
มึงแรงนักเหรอ
อืม
นี่นะฮะ หลังจากนั้นยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
อืมอืมนี่
แล้วกลับขึ้นรถ ขับออกไปพร้อมกับรถเก๋งอีกคันหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้ชายคนนั้นต้องหัวร้อนขนาดนี้ นายขวัญชัยบอกว่าประมาณตีหนึ่งเสร็จงานกำลังขับรถกลับบ้านนี่นะฮะ บ้านของเขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่สมุทรปราการนะครับ อยู่ในซอยซอยหนึ่งย่านแพร่กษา ปรากฏว่าขับแซงรถมาสองคัน หลังจากนั้นมี Fortuner เนี่ยขับแซงเขาขึ้นมา แล้วเปิดไฟเลี้ยวตบเข้าซ้าย แล้วก็เบรกเขาตกใจหักหลบฮะ อ่าแบบนี้เริ่มไม่ดีแล้ว
อืม
เร่งเครื่องขับรถกลับบ้านเลยทันที
อืม
แล้วหลังจากนั้น Fortuner ก็ขับตามมาแล้วก็มาก่อเหตุตามที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่
อืม
ทีนี้นั่นน่ะยังตกใจไม่หาย ตกใจดอกที่สองคือตอนที่ไปหาตำรวจ เขาบอกว่าไปแจ้งความที่สภ.เมืองสมุทรปราการ ตำรวจร้อยเวรบอกว่าลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนก็แล้วกัน
อืม
คือว่าถ้าจะเอาผิดอ่ะต้องไปหาหลักฐานมาเอง
อ่า
ตกใจอีกรอบหนึ่ง เพราะสิ่งที่ตำรวจบอกเขาเห็นไหมแบบนี้นะฮะลองฟังฮะ
เออ
ถูกไล่ยิงมา
อืมอืม
เหตุเกิดเป็นยังไงเขาถามว่าคุณเสียหายอะไรไหม
อืม
ผมก็บอกว่าผมไม่ได้เสียหายแต่คือผมตกใจกลัวคือเขามายิงผมขนาดเนี้ยเขาบอกว่า ผมไม่ได้เป็นผู้เสียหาย ผมต้องให้เสียหายก่อนถึงจะแจ้งความได้ตอนนี้แค่ได้แค่ลงบันทึกประจำวันไว้แค่ว่ารับเรื่องไว้เฉยๆ
อืม
ครับแค่เนี้ย <laughs> ประมาณนี้ครับ
อ๋อแล้วก็ให้เรากลับบ้าน
ใช่ให้กลับบ้านแล้วเขาก็บอกว่า ไปหาหลักฐานเอาเองเขาบอกว่าจะไม่มีชุดตำรวจจะไม่มีชุดสืบไม่มีอะไรไปไปตรวจสอบให้
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นเราแล้วเจอแบบนี้ทำไงฮะเนี่ย
เออ
อืม
ต้องทำตัวเป็นโคนัน
ต้องสืบเองเหรอฮะ
สืบเองสืบเอง
เอาเดี๋ยวก่อนนะฮะ แต่เรามีตำรวจไว้นี่ครับ
เออนั่นสิฮะ
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เดี๋ยวรอฟังหน่อยละกันว่าทางตำรวจจะชี้แจงว่ายังไงนะฮะ
ครับ
ยังไงฝากทางสภ.เมืองสมุทรปราการลองตรวจสอบเพิ่มเติมหน่อย
อืม
ตอนนี้ คนที่ร้องเรียนเขาบอกว่ากลัวไง กลัวจะไม่ปลอดภัย
อืม
เกิดว่าวันดีคืนดีคนขับ Fortuner คันเมื่อกี้เนี้ย
อืม
ขับมาอีกอะ
อืม
เนี่ยเป็นข่าวแล้วด้วยเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเขามาก่อเหตุอีกทำยังไงไม่รู้เป็นคนมีสีหรือเปล่ามีแบ็คหนุนหรือเปล่ายืนยันว่าไม่รู้จักขับผู้ชายในคลิปนะครับและทางฝั่งคนร้องเรียนเขามั่นใจว่าเขาไม่ได้ไปหาเรื่องก่อนไม่ได้ขับปาดหน้าอ่ะเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมในเรื่องนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ